สวัสดีทุกคนที่โอ้ยรับชมคลิปผมด้วยครับ นี่อยู่ผมเองเอ่อทีแค่ที วันนี้ผมจะมาเล่นเกมคุณยายเขมรกันนะอะ ฮะเดี๋ยวคุณยายเขมร จากจีนแท้แล้วจากจากเขมรร้อยเปอร์เซ็นต์ในเชี่ยตุ๊กตา เพื่อให้ไม่เสียเวลาเราเข้าไปกันดีกว่าเพลงดังเกิน ไปครับเลย โอ้วันที่หนึ่ง โอ้ วันนี้กูอยู่ไหนเนี่ย โอ้นี่มัน บ้านของกุนขแมของยายเขมร โอ้ มันชักงี้ไหม ออกไปโอเค โอ้ไม่นะ ถูกแล้ว โอ้ โอ้โอ้ เอายายอะ เฮ้ยเฮ้ยเสียงเสียงเสียง เฮ้ย ยายเขมร เฮ้ยยายเขมร โคตรน่ากลัว ไอสัตว์หัวเราะด้วย เฮ้ยทุกคน ทุกคน ยายเขมร เฮ้ยยาย ยายเขมรยายเขมรทุกคน เฮ้ยยายเขมรโอ้ยอยู่นี่ยาย เฮ้ยทุกคน เมื่อกี้ เห็นปะ เชี่ยยายเขมร <laughs> คลิปมันจะน่ากลัวเปล่าวะ ไม่รู้ น่ากลัวหรือเปล่าก็ไม่รู้เดี๋ยวขอแค่ติดตลกก็พอ เอาว่ะ ดีวันที่สองวันที่สองแล้วไป ยายไม่อยู่ ยายไม่อยู่นี่ยายไปยายไปซื้อของ แบตเตอรี่รถยนต์ เฮ้ย เฮ้ยเมื่อกี้เฮ้ยยาย ยายเขมร เฮ้ยยายไม่ได้ไง ยายเขมรยายเขมร อายสิอยู่บ้านแม่มึงไอ้สัตว์มึงภาษาเขมรภาษาอังกฤษไอ้เหี้ย ยาย ยายเขมร ยายยายวางกับดักแล้ว เอาวะ ไอ้เหี้ย เฮ้ยไม่มา ยายมาแล้วยาย ยายเขาอยู่ไหนยายวายควายหากูไม่เจอ วาย อีเขมร กุนขแม โอ้เหี้ยมึง ยาย ออกไป ยายไปไหนยาย ยิงยายทิ้งแม่งไง <laughs> เอาว่ะเฮ้ยผมรอให้ยายออกไปข้างล่างก่อน ไม่งั้นอ่ะเดี๋ยวผมตายแน่ ผมต้องใช้เวลาอีกประมาณละห้าชั่วโมง เริ่ม
Two thousand years later.
ทำไมยายไม่มาอีกวะยายตายแล้ว โอ้ยยายโอ้ยยายยายจ๋ายายจ๋าไปแล้วยายยายยาย ยาย ยายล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 าย ยาย ยาย ว้ายยายกูหาย เมื่อกี้ยายอะไรวะแม่งมีโฆษณาขึ้นเกมนี้ ไอ้ เราออกต้องออกไปจากที่นี่ให้ได้ ถ้าเราโดนคุณยายตีเราจะตาย มาแล้ว ไม่ลุ้มว่ะ รู้แล้วอืม ตอนนี้ยายเขมร ยาย ฟังเสียงกัน มาแล้ว มาแล้ว เอาเว้ยตัวมึงตั้งได้ไงอะ ยายอะ ยายอะ อยู่ไหน กูกลัวเฮ้ยยาย ยายมา ยายเขมร เฮ้ยยายทำไรยายไอ้ควายความจำเสื่อม โง่ I see you ปัญญาอ่อนนี่เหี้ยยายมึงเขมร ยาย ยาย Where are you? กูจะกวนตีนยายอย่างนี้แหละ อยู่นี่ อยู่นี่ อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ ยายติดอะไรยาย ยาย เอา ยาย ยาย เอา ว้าย ไอสัตว์ยายหลอกกู ยาย วันที่สี่ <gasps> โห ไอสัตว์เลือดกูเต็มหน้าจอเลย แม่งเอ้ย ไม่น่าเลย ไอสัตว์ยายมา โอ้ โอ้วันที่ห้า ไอสัตว์ไม่น่าเลย ตกบันไดตาย ทำไมบ้านยายแกนแดงเอ้ยยายแกนเขมร ทำไมถึงมันช่างซับซ้อนยิ่งนัก เอาวะ เราต้อง เราต้อง ยาย มึงอยู่ไหน ควายมึงเสื้อกูมึงมามึงมาเสื้อกูออก โอ้ย โอ้ยอะไรเนี่ย โอ้ อะไรวะ เฮ้ย เดี๋ยวนี่มันที่ไหน นี่มันข้างบนนี่หว่า เฮ้ยใครหัวเราะเฮ้ยยายเขมร ยาย ยา ยายายา ยายาโอ้ไม่นะยา คุยกูโดนยายเขมรฆ่าตาย
ก็จบไปนะครับเออสำหรับเออคลิปคุณยาย Granny ก็ อาจจะสั้นนิดนึงก็แต่ไม่ก็ไม่เป็นไรนะครับ แล้วก็ช่วงนี้ก็สองพันยี่สิบห้าแล้วครับ ก็ขอให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงด้วยนะครับ ไม่เป็นหวัดไม่เป็นอะไรครับ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ